ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินค่ะเพิ่นก็ได้มีการไปเปิดอาคารที่เหตุการณ์สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่จังหวัดสุรินทร์แห่งใหม่ค่ะ ที่อาคารสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์พลเอกชนทัพอินทามระค่ะประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารที่สำนักการที่ทำการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายประภาศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มีกรรมการนะคะตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สี่สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ชัยภูมิรวมถึงจังหวัดสุรินทร์ มีหัวหน้าส่วนราชการค่ะและแขกผู้มีเกียรติให้การต้อนรับในเทื่อนี้โดยก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณโสพลเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าอาวาสวัดบุรพารามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเปิดอาคารที่ทำการ โดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะได้อนุมัติงบประมาณเพื่อก่อสร้างอาคารที่ทำการของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์พร้อมบ้านพักและก็สิ่งก่อสร้างซึ่งประกอบนะคะในบริเวณที่ราชพัสดุจำนวนเจ็ดไร่ที่หมู่ที่ห้าตำบลแก่ใหญ่อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ วงเงินตามสัญญานะคะนั่นก็คือ เจ็ดสิบสามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนั่นเองโดยก็ได้มีการเริ่มดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแต่วันแล้วเสร็จค่ะเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นสำนักงานในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สี่จังหวัดนครราชสีมา มีหน้าที่และก็อำนาจค่ะในการตรวจสอบการใส่จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดินของหน่วยรับตรวจในความรับผิดชอบให้เกิดผลสำฤทธิ์มีประสิทธิภาพโดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและกับประเทศชาติเป็นสำคัญค่ะ